เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีพื้นที่กว้างขวางนะผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้พร้อมกับ รีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลังครับใหม่ทั้งหลังเลยครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยไม่มีค่าส่วนกลางด้วย เปลี่ยนใหม่ยันดินครับเจ้าของว่างั้นนะครับ พื้นที่กว้างขวางลงจอดรถจอดได้4คันเลยทีเดียวครับ ด้านหน้ามีพื้นที่เหลือไว้จัดสวนหย่อมปลูกต้นไม้ผลไม้ได้สบายๆพื้นที่กับ92ตารางวาเลยนะครับสุดคุ้ม บ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงใหญ่1ห้องครัวสวยสะอาดใสกิ๊บนะครับ รีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลังครับทำให้ใหม่ทั้งหลังเลยทีเดียวครับ เดินทางเข้าออกสะดวกครับออกได้ถึง4เส้นทางเลยน้ำไม่ท่วมแน่นอน 100% นะครับ จะไปทางเส้นทางบึงหนองโคตรก็ได้ถนนเลี่ยงเมืองบ้านโจดก็ได้ไปทางถนนเหล่านาดีขามเจริญก็ได้ครับไปเส้นม.ภาคได้ครับ แปลงนี้อยู่จังหวัดขอนแก่นนะท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านสายตรงเข้าไปได้เลยเปิดราคามาที่ 3,290,000 บาทเท่านั้นครับ ด้านหลังนะครับเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีประตูออกไปด้านหลังด้วยแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆอีกครับทำประโยชน์ได้เยอะ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ